สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้อยู่กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปขยี้กันเลยค่ะ ที่หวยลาว วันที่ 11 มีนาคม 2564 ค่ะ มาค่ะ ลาววันนี้นะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะ 3 และ 8 ค่ะทุกคน 2 ตัวเจาะวันนี้นะคะ ลาว เจาะกันไปเลยค่ะ 30 35 37 81 ค่ะ 85 และ 87 ค่ะ 3 ตัวเจาะนะคะ วันนี้เจาะกันไปเลยค่ะ 396 ค่ะทุกคน และ 802 ค่ะ ทุกคนคะ แนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอา 2 ตัวที่ให้ไปวิ่งรูด 19 ประตูบนล่าง แต่หากใครนะคะที่ยังตามไม่ทัน แอดไลน์มาเลยค่ะที่ @bwty888 หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน